ครับ สวัสดีครับนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนี้นะครับ เราเรียนในเรื่องของทฤษฎีสีไปแล้วนะว่าทฤษฎีสีมีความสำคัญอย่างไรกับพวกเรากับการลงสีนะครับ ถ้าไม่เข้าใจทฤษฎีสีจะทำให้เราเขียนภาพได้ไม่เหมือนจริง นะครับ ซึ่งเราเรียนไปแล้ว ซึ่งวันละส่วนวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ มีความรู้สึกยังไงครับ
มีความสุขค่ะ
มีความสุข นอกจากมีความสุขแล้วมีอะไรอีกครับ
สนุกค่ะ สนุก
สนุกครับ อะไรอีกครับ
ได้สร้างสรรค์
ได้สร้างสรรค์ความคิดนะครับ แล้วนักเรียนรู้หรือเปล่าว่าเวลาเราจะทำภาพให้สวยงามจะทำยังไง จะทำยังไงให้ภาพนั้นสวยงาม
ตั้งใจ
ทีนี้บังคับเลยเนี่ย <laughs> ทำยังไงภาพสวยงามลูก ทำยังไงภาพสวยงาม จะไม่ตื่นเต้นว่าต่อไปต้องโดนฉันแน่เลย ฉันต้องเตรียม แต่ถ้าบอกว่าเลขที่1อุ้ย เลขที่5อู้จะตกใจครับ แต่ให้เตรียมไว้ก่อนนะครับ ก็สรุปแล้วว่า ในกรณีที่เราจะเขียนภาพให้สวยงามเนี่ย เราต้อง ทำยังไง อันนี้คือคำถามนะครับ แล้วก็ จะจัดภาพยังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำ แต่ทำไงภาพมันสวยงามนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่อง ผมก็จะพูดก็จะเรียนในเรื่อง ปัญหาทางด้าน การจัดภาพให้เกิดความสมดุล เพราะว่าในการเขียนภาพเนี่ย บางทีภาพมันสวยงาม แต่ดูแล้วมันเอียงซ้ายมันเอียงขวา มันไม่อยู่ในหน้ากระดาษ นะครับ งั้นวันนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่อง การจัดภาพให้เกิดความสมดุลนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการสื่อความหมาย สื่อยังไง เวลาวาดภาพแต่ละครั้ง เราจะต้องตั้งชื่อภาพ ว่าภาพชื่ออะไร ชื่อจะต้องสัมพันธ์กับรูปภาพด้วย สัมพันธ์กับรูปภาพด้วย นะครับ สมมติว่าผมเป็นเด็กชายก วาดภาพคนไม่ได้ว่าคนเราต้องมีเกิดแก่เจ็บตายมันมีกระบวนการเยอะแยะมาก ครูอาจจะใช้สัญลักษณ์ของธรรมชาติที่เราวาดได้ ยกตัวอย่าง แอปเปิล ในแอปเปิลหนึ่งลูก มันก็มีทั้งสีเขียวในตัว สีออกส้ม สีแดง สีแดงคล้ำๆ แสดงไงให้รู้ว่ามันการเป็นสังขารเกิดแก่เจ็บตาย มันก็จะมีรอยแหว่ง รอยแยก รอยบูด รอยเน่า เพราะฉะนั้นในภาพเดียวเนี่ย มันสามารถคลี่คลายได้ทั้ง3แบบเลยเกิดแก่เจ็บตาย อย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่ว่าวาดภาพที่หนึ่ง เด็กตัวเล็กๆ เด็กแดง ทารกมาเป็นผู้ใหญ่ วัยรุ่น วัยแก่ วัยชรามาตาย ซึ่งมันทำให้ภาพมันเปิดไง เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แบบ concept ก็คือตรงนี้คือแนวคิดว่าเราเปรียบ ผลไม้แอปเปิลลูกนี้เปรียบเสมือนสีเขียวเปรียบเสมือนนะมันยังหนุ่มสาวอยู่นะ แล้วก็เริ่มมาเป็นเริ่มออกส้มๆเริ่มมาแดงๆเริ่มแก่เริ่มคล้ำเริ่มตายในรูปเดียว อันนี้ก็สื่อได้ถึงเรื่องของสังขาร เพราะฉะนั้นแสดงว่า 1ไล่โทนเป็นคุมโทนอยู่ 2จัดองค์ประกอบภาพดีภาพไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป สีลงไปในกระดาษด้วยสีดำพึบลงไปเลย สีตอนที่เราสาดมันก็ต้องมีการฝึกฝนว่าสาดยังไงให้มันวิ่งให้ได้ หลังจากนั้น ครูก็เอาสีขาวสาดทับลงอีก มันก็จะกลายเป็นสีขาวกับสีดำผสมกันกลืนๆกลายเป็นสีเทาๆอ่อนเทาเข้มในตัว อันนี้เราต้องฝึกก่อน หลังจากนั้นก็เอาสีขาวไปใส่แต้มตรงกลาง เราก็ตั้งชื่อภาพว่า ความชั่วถูกความดีครอบงำหรืออาจจะความดีถูกความชั่วครอบงำโดยข้าพเจ้าเปรียบเสมือนสีดำเป็นความชั่วร้าย สีเทาๆเปรียบเสมือนความดีที่ค่อยๆกลืนความชั่วร้ายในจิตใจเราให้มันหายไปจนเหลือสีขาวอยู่เปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุด อย่างนี้ก็เป็นเงินเป็นทองแล้ว มันอยู่ที่อะไรแนวคิดหรือ concept เห็นนะครับ และยิ่งภาพเองเห็นนักสังเกตว่าภาพอยู่ตรงกึ่งกลาง ภาพที่สวยจะต้องอยู่กึ่งกลาง ประมาณเท่าไหร่ก็คือ 50-60% ของกระดาษที่เป็นกระดาษ 100% ก็วาดออกมาให้ได้ประมาณ 50-60% ไม่ใหญ่ล้นจน background เหลือนิดเดียว หรือไม่เล็กจิ๋วจนเกินไป ประมาณไหนก็คือภาพประมาณ 50-60% ของกระดาษ จะสังเกตว่า สมดุลยังไง ตอนนี้เราต้องแก้คิดปัญหาจะคิดยังไงให้ภาพมันสมดุล ภาพที่อยู่กึ่งกลางแล้วแต่บางครั้งกึ่งกลางมันอาจจะไม่กึ่งกลางไม่สมควรเราต้องมีอะไรอีกเราต้องมีส่วนที่มันรอยแตกรอยแยก ตรงนี้รอยแตกรอยแยกเปรียบเสมือนว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ย นะซ้ายมือของพวกนักเรียนก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวอ่อน เขียวอมส้มเขียวอมแดงเริ่มช้ำสุดท้ายก็เริ่มบุบสลายแล้วกลายเป็นผุยผงอยู่ข้างล่าง ถ้ายังไม่ลงสีปัญหาเกิดแล้วมันจะเอียง ไปด้านขวามือมากเพราะว่าลูกอนุบาลตอนนี้ครูไม่ใช่สอนอนุบาลครูสอนปอะไรลูกประถม โอ้ได้สวัสดี ขอบคุณนะคนเลยเอ๊ะขึ้นมาได้ไงหนูเริ่ม present แต่วันนี้คือแบบเป็นแบบ เอาพอสรุป ข้าพเจ้าชื่อเด็กชายดุลเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องสวัสดีครูก่อนคุณครูเพื่อนๆนักเรียนที่น่ารักยั่งยืนสามารถตายไปตามกาลเวลามันเป็นสัจธรรมข้าพเจ้าไม่สามารถวาดรูปคนได้ ข้าพเจ้าก็เลยวาดอะไรครับ แอปเปิล ข้าพเจ้าใช้หลักการจัดภาพโดย หลักของความสมดุลโดยที่ข้าพเจ้าวางไว้ที่กึ่งกลางของกระดาษ แถวกึ่งกลางกระดาษชื่อความสังขารก็จะเข้ากับรูปภาพ